นี้นะครับรถไฟขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่ กำลังจะเคลื่อนตัวผ่าน ชุมชนบ้านเมงนะครับแล้วก็ลอดสะพานยกระดับ สายนครปฐมกาญจนบุรี ขบวนธรรมดาที่สองห้าเจ็ดนะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตก วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ สำหรับขบวนนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำขบวนโดยปู่ GEK มาแล้วครับปู่พาขบวนสองห้าเจ็ด ทะยานฝ่าสายฝน วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์หนึ่งแปด ไปแล้วนะครับปู่ GEK นะครับ